จำเลขโรมันแบบหมีหมีได้ในพริบตา ด้วยเทคนิคโรหมี นี่เลย มันก็จะมีอะไรบ้าง นี่ดูตามว่าตามนะ มี I นะ V นะ X L C D M M นี่คือ M ตะแคงเลขโรมันก็มีเท่านี้ ทีนี้เนี่ยเราจะมาหาค่าของมันจำยังไงให้มันง่ายๆก็คือให้เราวาดบันไดตัวนี้ขึ้นมา บันไดเหมือนตัวต่อเลโก้อะไรเงี้ยนะแต่ทีนี้บันไดเนี่ยก็จะมีไฟฟ้าขึ้นมาจากข้างล่างเห็นไหมขึ้นมาข้างล่างกับสายไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาล่างปุ๊บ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 แล้วก็ดีดขึ้นมาตุ๊กตายามก็จะเด้งขึ้นมาทุบหมีร่วงจากบันไดเลยนะตุ๊กตายามนะไม่ใช่ตุ๊กตายางโอเคไหมทีนี้เนี่ยตัวต่อเนี่ยตัวต่อพวกเลโก้เนี่ยก็จะมีตุ่มๆใช่ไหมเวลาที่หนีบติดกันใช่ไหมเนี่ยตุ่มๆคือตรงนี้นะตุ่มๆนะตุ่มๆเดี๋ยวว่าตุ่มๆปุ๊บกลมๆเนี่ยกลมๆแล้วมันก็จะเชื่อมยังไงมาดูกันนะก็คือตัวเลขต่างๆนะให้เราเรียงกันเลยเรียงลำดับกันเลยนะเรียงลำดับจากบนลงล่างอย่างนี้เดี๋ยวดูนะนี่ไงหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเหมือนเลขหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเลขหนึ่งเนี่ยก็เชื่อมกับ I แล้วก็สายฟ้าเนี่ยเห็นไหมสายฟ้าเนี่ยเหมือนเลขห้านะเหมือนเลขห้าเชื่อมกับ V แล้วก็อันต่อไปก็เหมือนเลข10ตรงนี้เลข10ตรงนี้ เชื่อมกับ X ต่อไปก็คือ50นี้50เชื่อมกับ L แล้วก็100 100ไหม100เชื่อมกับ C ฮะ C ต่อไป500เชื่อมกับ D D คือปากของเนี่ยปากของหมีเห็นไหมแล้วก็พันนะ1,000เชื่อมกับ M M ตะแคงโอเคไหมแค่นี้ก็จำได้แล้วโอเคไหม I เท่ากับ1 V เท่ากับ5 X เท่ากับ10 L เท่ากับ50 C เท่ากับ100โอเคไหมแล้วก็ D เท่ากับ500 M เท่ากับ1,000ข้อควรระวังเวลาใช้เทคนิคโรหมีโรหมีมอม้าห้ามวิ่งหนีนะโอเคไหม ถ้าอยากได้ตัวอย่างหรือคำอธิบายเพิ่มก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามครูนินจาชาญ-นอฟสกี้ได้นะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะการ์ตูนเนี่ยมีมากกว่า168ภาพนะครับส่วนหนึ่งก็ทำเป็นสติ๊กเกอร์แชทแล้วนะในแอปสีเขียวใครอยากรู้เพิ่มส่งภาพมาถามได้อยากให้แบบสอนภาพไหนเป็นพิเศษส่งมาถามครูนินจาได้นะครับสติ๊กเกอร์แชทชื่อว่าเรื่องเล่าคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการหรือ iMathgine Storystickers Beta Mix นะปกนี้เลยนะส่งรูปสติ๊กเกอร์มาถามได้ที่ @imathgine อย่าลืมพิมพ์ @ ข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูนินจาชาญ-นอฟสกี้ขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคยบาย